ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับชุดแนวทางของเรา ก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงเป็นชุด 2 ตัวล่าง ทั้งชุดเด่นแล้วก็ชุดแต้ม แล้วก็ประกบด้วยชุดเด่นของเรา <coughs> ก็จะมีอยู่ตามที่เห็นอยู่นี้นะครับเพื่อนๆ เรายังไม่ได้มาคัดมาอะไร เพราะว่าชุดแนวทางของเรามันก็เหลืออีกตั้งเยอะยังไม่ได้ลง ดังนั้นแล้วชุด 2 ตัวล่างเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูชุดหลักร้อยของเรา ว่าจะได้ชุดไหน ในสูตรที่เข้าในงวดที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือชุดหลักร้อยของเรา ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับเพื่อนๆ มาดูชุดหลักร้อยของเรา ก็คือชุดนี้ที่เราใช้งานก็มาตัวรองนะครับเพื่อนๆ ก็คือ ชุดนี้มาที่เลข7อันนี้ก็เลข7อันนี้ก็เลข7ชุดนี้ที่หลุดไปเราจะปรับสูตรนะครับวันนี้ก็คือเราไม่ต้องข้ามเราไล่แต้มไปเลย 4 5 6 7 8 9 0 ไปเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ไม่งั้นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นชุดข้ามตัวเลข โอกาสถูกมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพื่อนๆสำหรับชุดนี้ ดังนั้นเรามาดูไอ้ชุด 3 สูตรนี้ว่าจะได้ชุดไหนสำหรับงวดนี้ก็คือก็ตามไอ้สูตรที่เข้านะครับก่อนก็คือ 8 0 7 7 8 0 7 7 7 9 2 3 ส่วนสูตรแรกนั้นที่เข้าก็คือตำแหน่งนี้บวกด้วย 3 ก็จะได้เท่ากับ 8 บวก 2 เป็น 0 ก็ได้เท่ากับ 3 4 5 6 1 2 3 4 7 ส่วนสูตรที่ 2 นั้นก็คือ ร้อย 10 หน่วยบวกด้วย 1 ก็จะได้เท่ากับ 7 7 14 4บวก9เป็น 3 3บวก1เป็น 4 4 5 6 7 8 9มาดูอี สูตร ที่3กันที่เข้าก็คือชุดนี้ก็คือ เราใช้คอ1ก็คือ961 961แล้วก็ เอานี้ มาเดินแต้ม มันก็จะได้1 2 3 4 1ก็5ทั้ง3สูตรที่เข้าก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับชุดหลักร้อยของเรา ทีนี้เราจะมาดูตัวชนกัน ว่าจะเป็นตัวไหน ก็คือ3มี2สูตร3มี2สูตรเราเขียนตรงนี้แหละ3 2สูตร4 1 2 3 4 3สูตร แล้วก็1 5 1 2 3 5ก็จะเด่นชนกันอยู่ที่2ตัว4และ5นะครับเพื่อน คือ4 5ส่วน3นั้นก็เป็นตัวรองแล้วก็3อันนี้2สูตร6กับ7 6และ7ดังนั้นแล้ว <coughs> เดี๋ยวเขียนลง ในนี้ดีกว่า เป็นชุดหลักร้อยจะได้ไหมนั่น ก็จะเด่นอยู่ที่ เป็น ชุดหลักร้อย เขียนไว้ครับ ชุดหลักร้อย เด่นอยู่ที่ 4 และ 5 4 และ 5สำหรับชุดหลักร้อยของเรา ทีนี้ ชุดหลักสิบของเราเข้าอยู่สูตรเดียวเอง มาดูชุดหลักหน่วยของเราดีกว่าเพื่อนหลักหน่วยของเรา เดี๋ยวหลักสิบเดี๋ยวค่อยว่ากัน ชุดหลักร้อย เดี๋ยวหลักสิบ เดี๋ยวผมขอดูสูตรแป๊บหนึ่งหลักสิบ เดี๋ยวดูชุดหลักหน่วยของเราว่าจะได้ชุดไหนส่วนชุดหลักร้อยก็ <coughs> แคปไว้ก่อนนะครับเพื่อนเอาชุดนี้แหละ เดี๋ยวมาดูไอ้หลักหน่วยของเราจะได้ชุดไหน เพราะว่าก็สถิติเขาก็เดินยาวมาหลายงวดแล้วนะครับเพื่อนชุดหลักหน่วยของเราก็ตั้งแต่เดินมาเห็นไหมครับเพื่อน ชุดนี้ เพราะว่ามันใช้แค่2สูตร แต่ตัวชนมันก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับเพื่อนแต่ว่าเขาก็มาชุดหลักหน่วยของเราเขาก็มาดีอยู่นะครับ เพื่อนก็คือชุดนี้ งวดที่แล้วก็มาตัวเด่นครับพอชนมา 90 12 ก็คือชุดนี้ ทีนี้มาดูงวดต่อไปของเราจะได้ชุดไหนนั้น ก็คือ 8 0 7 7 7 9 2 3 ก็คือแสนหมื่นลบ1ก็จะได้แค่นี้8ลบ1 7 7 8 9 0 1 6ตัว1 2 1 2มาดูอันนี้คอ3นะเพื่อนๆนี่เป็นคอ3ก็คือคอ3นี้คือ4 4 8 4 4 8 ก็คือเราจะใช้หลักร้อย 2 ครั้งบวกด้วย 1 ก็จะได้เท่ากับ 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 1 8 บวก 1 ก็เป็น 9 ก็ใส่ไปเลยครับ 9 0 1 2 3 4 ดังนั้นแล้ว <coughs> ตัวชนของเรา ก็จะเป็น 9 0 1 2 ก็ได้ตัวเดิมเพื่อนๆ ชุดหลักหน่วยของเราก็ยังคงเป็นตัวเดิมก็คือ 9 0 1 2 ก็คือชุดนี้ ชุดหลักร้อยนะเขียนตรงนี้เลยแหละก็คือชน 4 ตัวนะเพื่อนก็คือชน 90 9 0 1 2 หลักร้อยก็ได้ไปแล้ว หลักหน่วยก็ได้ไปแล้ว ขาดอยู่หลักสิบเดี๋ยวผมไปดูสูตรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูอีกนะครับสำหรับชุดนี้ก็งวดนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับสำหรับชุดนี้ เพราะว่าเขาชนมาเยอะขนาดนี้ ส่วนที่ว่าเน้นๆก็จะเน้นอยู่ประมาณหลักหน่วยนี่ผมชอบผมกลัว9อยู่เหมือนเดิมนะก็ไม่งั้นก็เลข0 2ตัวนี่ที่ผมชอบอยู่นะสำหรับหลักหน่วย คือ2ตัวนี้ส่วนหลักร้อย เดี๋ยวเราไปพิจารณาดูอีกสูตรของเรากัน ว่าจะเป็นชุดไหนนั้น ยังไงยังไงเดี๋ยวผมจะเอาหลักสิบมาลงให้ดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปทำหลักสิบมาก่อนเพราะว่าเราตามเฉพาะสูตรที่เข้าอยู่ก็คือหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยของเราก็จะอยู่ตามนี้ยังไงยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับสำหรับชุดหลักสิบส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ